3 เหตุผลที่เราไม่ควรให้น้องหมาทานอาหารคนนะคะ เหตุผลที่ 1 เลยก็คือเรื่องของแคลอรี่ค่ะ อาหารคนปัจจุบันนี้ที่เราเข้าไปใน 7-Eleven เข้าไปในร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ เราได้ออกมาก็คือเรื่องของไส้กรอกไก่ย่างหมูย่างแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แคลอรี่จะสูงกว่าแคลอรี่ของอาหารสุนัขมากๆ เนื่องจากว่าอาหารประเภทนี้นะคะ อุดมไปด้วยไขมันค่ะ แล้วถ้าสุนัขทานมากๆนะคะ ก็มักจะเกิดปัญหาเหนี่ยวนำให้เกิดภาวะตับอ่อนอักเสบเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นอาหารคนแคลอรี่สูงกว่าอาหารสุนัขมากนะคะ ห้ามกินเด็ดขาด เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการที่อาหารของคนเนี่ยมีโซเดียมค่อนข้างสูง หรือมีรสชาติที่เค็ม กว่าที่สุนัขจะรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวนะคะ ถ้าได้อาหารคนเป็นประจำประจำนะคะ น้องจะมีในเรื่องของโซเดียมในร่างกายสูงกว่าปกติค่ะ เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าความอร่อยของมนุษย์ค่ะ ถ้าเรากินแล้วอร่อยแปลว่ามันเค็มเกินไปสำหรับน้องหมาและน้องแมวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้อาหารคนกับเขาเช่น อยากจะให้ไก่ต้ม อยากจะให้ปลานึ่ง ก็อาจจะต้องให้แบบไม่ต้องปรุงรสค่ะ เอาไปต้มเลยนะคะ แล้วก็ให้เขาแบบนั้นเลย ไม่ต้องใส่เกลือ ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ เพราะนั่นคือถ้าเรากินอร่อยแปลว่าน้องเค็มมากเกินไปแล้วค่ะ สาเหตุที่ 3 ที่หมอไม่แนะนำเลยนะ ให้น้องหมาทานอาหารของมนุษย์นะคะ เนื่องจากว่าอาหารปัจจุบันของเรานะคะ เป็นอาหารที่ใส่สาร preservative หรือสารกันบูดค่อนข้างสูงนะคะ สุนัขหลายตัวเนี่ยไม่เคยได้รับสารกันบูดเลยนะคะ ก็เมื่อได้รับอาหารที่ใส่สารกันบูดเข้าไปด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้น้องมีการระคายเคือง บางตัวก็มีการอาเจียนเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอยากจะให้อาหารของมนุษย์นะคะ ให้กับเขาทำได้ 3 วิธีง่ายๆ หมอแถมให้นะคะ ก็คือในเรื่องของ ต้มหรือนึ่ง โดยที่ไม่ต้องปรุงรส 2 คือใช้อาหารสดเท่านั้นค่ะ อาหารสดหมายถึงอาหารที่ไม่ได้แช่ฟอร์มาลีนมา ไม่ใช่ของทะเล ไม่ใช่ของที่มาจากอาหารสำเร็จรูปนะคะ เรียกว่าของสดนะคะ เรื่องที่ 3 ก็คือสามารถให้ได้ก็คือเรื่องของผักหรือผลไม้ค่ะ ผักที่ดีและเหมาะกับน้องหมานะคะ ก็คือเรื่องของผักสีส้มนะคะ ประเภทแครอท มะเขือเทศก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้เป็นลูกสุกนะคะ ลูกดิบน้องทานไม่ได้นะคะ บลูเบอร์รี่ แอปเปิ้ล ลูกพีช อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ฝรั่งสุนัขก็ทานได้นะคะ อันนี้เป็นอาหารคนที่เป็นประโยชน์กับน้องหมาถ้าเราอยากให้เขาทานนะคะ ก็มองไปในเรื่องของผักผลไม้หรือว่าเนื้อไก่อกไก่ชนิดที่ต้มแบบไม่ปรุงรสแบบนี้นะคะ อาหารสำเร็จรูปที่เราได้มาจาก ร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆ หมอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าไม่เหมาะกับน้องหมาซะทีเดียวเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะให้เขาทานให้ปรุงแบบสุกแล้วก็สดใหม่นะคะ อาจจะเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของผักหรือผลไม้เข้ามาช่วยด้วยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดติดตามและกด subscribe ไว้ที่ YouTube Channel ของหมอได้เลยนะคะ เราสามารถเจอกันได้ทุกวันค่ะกับคลิปดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ